อยากจะซื้อเหรียญ cryptocurrency ใน Binance แต่ไม่อยากที่จะโดนค่าธรรมเนียมในการโอนแบบนี้ผมทำยังไง คลิปนี้มีคำตอบนะครับ สวัสดีครับผมโค้ชบอลนะครับวันนี้กลับมาเจอกันอีกครั้งแล้วนะครับต้องบอกว่ามีใครหลายคนถามผมกันเข้ามาหลังไมค์นะว่าโค้ชบอลอยากรู้จังเลยว่าปกติเนี่ยโค้ชบอลเนี่ยทำยังไงหรอถึงสามารถที่จะซื้อเหรียญใน Binance ได้โดยที่เราไม่โดนค่าธรรมเนียมในการโอนนะครับวันนี้ผมตั้งใจจะมาแชร์และแบ่งปันในวิธีที่ผมมักจะใช้แต่ก่อนที่จะไปชมรายละเอียดกันนะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกๆคนเลยนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้ครับฝากเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมสักนิดนึงผ่านการกดไลค์คลิปนี้ครับกดแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่คุณแคร์หรือคนที่คุณรักนะครับกด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมได้ด้วยเช่นเดียวกันไปจนถึงพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านใต้ได้ด้วยนะครับและสำหรับคลิปนี้นะครับถ้ามีคนกดไลค์มากกว่า 5,000 วิวนะครับผมตั้งใจครับว่าผมจะแชร์บางสิ่งบางอย่างครับที่เรียกได้ว่าเป็นของขวัญโบนัสให้กับเพื่อนๆพี่ๆหลายๆคนเลยนะครับก็มารอดูกันฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมซึ่งวันนี้ครับสิ่งที่ผมตั้งใจจะแชร์และแบ่งปันก็ต้องบอกว่ามันเป็นวิธีที่ส่วนใหญ่ผมใช้การที่โอนเหรียญจาก Exchange ในไทยนะครับโอนไป Exchange ใน Binance นะครับโดยที่ไม่โดนค่าธรรมเนียมและทำให้ผมเนี่ยสามารถซื้อเหรียญ cryptocurrency ดังใจได้เพราะคุณอย่าลืมครับว่าถ้าปกติเนี่ยสมมุติว่าคุณเอาเงินเข้า Exchange ในไทยบางเจ้าเนาะสิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณโดนค่าธรรมเนียมในการซื้อซึ่งตรงนี้มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วในขณะเดียวกันถ้าคุณจะโอนไป Binance คุณโดนค่าธรรมเนียมในการโอนเหรียญด้วยนี่คุณโดนอย่างที่2แล้วนะแล้วพอคุณไปอยู่ใน Binance เนี่ยคุณจะซื้อเหรียญของคุณเนี่ยคุณก็โดนค่าธรรมเนียมในการซื้ออีกเป็นครั้งที่3นั่นหมายความว่า3ต่อกันเลยทีเดียวสิ่งที่ผมตั้งใจจะทำครับคือผมจะทำให้มันเหลือเพียงแค่2ต่อเท่านั้นผมทำยังไงเดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยนะครับแต่ขอย้ำก่อนนะว่าคลิปนี้ไม่ได้มีเจตนาที่จะเชิญชวนให้ใครนะครับกระโดดเข้ามาลงทุนในสกุลเงินดิจิทัลหรือว่า cryptocurrency นะเพราะฉะนั้นครับทุกการลงทุนล้วนมีความเสี่ยงนะครับคุณควรต้องศึกษาให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับเพราะวันนี้ครับไม่มีใครหวังดีกับเงินของคุณเท่ากับตัวคุณเองอย่างแน่นอนนะครับเดี๋ยวลองไปชมรายละเอียดกันเลยนี่คือกราฟของสกุลเงินดิจิตอลที่มีชื่อว่าเค้กนะครับหรือแพนเค้กนั่นเองนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าในกราฟตอนนี้นะครับผมเปิด indicator นะครับเส้นสีเหลืองตรงนี้นะครับเป็นเส้น EMA 20นะครับเส้นสีส้มตรงนี้เป็นเส้น EMA 50 เกิดขึ้นนะครับเส้นสีเขียวที่คุณมองเห็นตรงนี้คือ RSI เนาะส่วนกราฟข้างล่างที่เราเห็นอยู่คือ MACD ซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าวันนี้นะครับเหรียญเค้กตัวนี้นะครับมันร่วงแบบระนาวต่ำกว่าจุดที่มันเคยต่ำที่สุดเนาะจากประวัติการที่เราเคยเห็นนะครับประมาณ8 US นะปัจจุบันเนี่ยอยู่ประมาณ7 US ผมเลยมองว่าเฮ้ยเหรียญนี้เนี่ยปัจจุบันเนี่ยมันถือว่าอยู่ในจุดที่ค่อนข้างถูกพอสมควรเลยและถ้าเกิดว่าเรามองจากจุดยอดนะครับมันเคยแบบร่วงลงมานะต่ำๆเนี่ยก็คือร่วงลงมาแถวๆประมาณนี้คือประมาณ 77%ในขณะเดียวกันครับถ้าเรามองจากจุด top ล่าสุดเนาะจากจุดตรงนี้นะครับแล้วร่วงลงมาถึงจุดต่ำสุดเนี่ยมันก็ร่วงลงมาประมาณ 80%เพราะผมสังเกตว่าพอมันร่วงประมาณ 70-80%เนี่ยมันมีโอกาสที่จะดีดตัวขึ้นปัจจุบันล่าสุดเนี่ยมันร่วงมาประมาณ 80%ผมเลยมองภาพว่ามีโอกาสเช่นเดียวกันที่มันทำท่าจะขึ้นด้วยนะครับแล้วถ้าเกิดเรามอง pattern ดีๆเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นคือคุณจะสังเกตเห็นนะว่าตอนนี้เส้น EMA 20เนี่ยมันทำท่าเหมือนแบบกำลังจะพุ่งสูงขึ้นเนาะซึ่งถ้าเกิดว่ามันสามารถตัดเส้น EMA 50 เส้นสีส้มตรงนี้ขึ้นไปได้นะครับนั่นก็มีโอกาสสูงเช่นเดียวกันที่ราคาจะไปต่อนั่นเองนะครับในขณะที่ตอนนี้แท่งเทียนนะครับมันกำลังทดสอบนะครับแนวเส้น EMA สีส้มก็คือ EMA 50 แต่ในขณะเดียวกันปัจจุบันเนี่ยถ้าคุณมองจุด RSI เนี่ยมันจะอยู่ประมาณ 59 เนาะซึ่งพูดง่ายๆแนวโน้มของมันเนี่ยมีโอกาสที่เป็น bullish เกิดขึ้นหรือว่าเป็นขาขึ้น ส่วนของกราฟ MACD ผมอยากให้คุณสังเกตเห็นนิดนึงครับตรงนี้คือเส้นปะเนาะที่ผมทำเส้นศูนย์โดยประมาณเนาะถือว่าเป็นเส้นศูนย์ไปแล้วกัน ถ้าคุณสังเกตดีๆนะครับทุกครั้งที่เส้นสีฟ้าของ EMA ตรงนี้ครับมันตัดทะลุเหนือเส้นปะขึ้นไปเนาะแล้วคุณสังเกตดีๆเป็นมองกราฟครับจะเห็นว่าตอนนั้นเนี่ยโอ้โหราคากราฟเนี่ยมันเหนือเส้น EMA 20 เนาะแล้วก็พุ่งเป็นขาขึ้นอย่างต่อเนื่องเลย นี่คือสิ่งที่ผมสังเกตเห็นนะครับในขณะเดียวกันถ้าเกิดเราลองมาดูต่อครับตำแหน่งนี้ครับเราจะเห็นตำแหน่งนี้นะครับว่าเฮ้ยเส้นสีฟ้าเนี่ยมันทะลุเหนือเส้นศูนย์ขึ้นไป ซึ่งถ้าเกิดคุณดูนะครับจะเห็นว่าแท่งเทียนมันเหนือเส้น EMA 20 ด้วยเช่นเดียวกัน และกราฟก็จะพุ่งขึ้นอย่างต่อเนื่อง ดังนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งถ้าเกิดผมมาดูจุดณปัจจุบันนะครับผมจะสังเกตเห็นนะครับว่าว่ะตอนนี้จุดปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นว่าแนวโน้มของมันนะครับเส้นสีฟ้าเนี่ยเหมือนจะเหนือกว่าเส้นศูนย์ของ MACD เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเรามองขึ้นไปก็จะเห็นว่าแท่งเทียนเนี่ยมันเหนือเส้น EMA 20 ด้วย ถ้าเกิดว่า history repeat itself หรือว่าประวัติศาสตร์มีโอกาสที่จะซ้ำรอยเนี่ยมันก็มีโอกาสเช่นเดียวกันนะครับที่ราคาเนี่ยของเค้กเหรียญนี้นะครับอาจจะพุ่งขึ้นไปต่อได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยผมบอกได้อย่างหนึ่งว่าผมตั้งใจจะเก็บเหรียญนี้ ซึ่งเดี๋ยวเราลองไปดูกันครับว่าไอการเก็บเหรียญนี้เพิ่มผมจะต้องทำยังไงบ้างนะเดี๋ยวผมจะใช้อุปกรณ์มือถือของผมเข้าไปร่วมด้วย อย่างที่บอกนะว่าโจทย์ของเราคือเราจะซื้อเหรียญเค้กนี้นะครับผ่าน Exchange ของ Binance ดังนั้นเนี่ยก่อนที่เราจะไปถึงที่ Binance เนี่ยผมจะต้องเอาเงินเข้า Exchange ไทยก่อน จาก Exchange ไทยครับผมจะต้องโอนไปที่ Binance โดย process ในการโอนตรงนี้ ผมจะทำให้มันไม่เสียค่าธรรมเนียม โอเค ตอนนี้นะครับผมเปิดแอปพลิเคชันของ Satang Pro ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งเมื่อสักครู่นะครับต้องบอกก่อนนะว่าผมเพิ่งเอาเงินโอนเข้ามานะครับให้คุณเข้ามาที่คำว่ากระเป๋าหรือคำว่า wallet นะครับแล้วก็บางคนบอกเฮ้อะไรอ่ะทำไมมียอดเงิน ก็คือเมื่อกี้เนี่ยผมทำการโอนเข้ามานะครับโดยยอดเงินที่ผมฝากเข้ามาเนาะผมฝากเงินบาทเข้ามาก่อนนะครับจะเห็นว่ามันมียอดเข้ามา 34,000 เกิดขึ้นนะครับเพิ่งเอาเข้าเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับโดยแผนของผมนะครับความตั้งใจของผมคือทำไมถึงต้องใช้ Satang Pro ต้องบอกคุณก่อนครับว่า Satang Pro เนี่ยมันสามารถทำให้คุณเนี่ยซื้อเหรียญแล้วโอนเหรียญไปที่ Binance ได้แบบที่คุณครับไม่เสียค่าธรรมเนียมแม้แต่บาทเดียวเลย โดยอันดับแรกครับตอนนี้ผมมีเงินไทยอยู่เนาะสิ่งที่ผมจะต้องทำเป็น step แรกเลย คือผมจะต้องเอาเงินไทยแลกเป็นเหรียญ BUSD ขึ้นมาก่อนนะครับผมจะไปซื้อ BUSD ขึ้นมาก่อน โดย BUSD เนี่ยเป็น stable coin ประเภทหนึ่งเนาะ ผมก็เข้ามาที่ฟังก์ชันของการเทรดตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะในการแลกเปลี่ยน swap ตรงนี้ก็กดเข้าไปเลย พอกดไปปุ๊บจะเห็นว่าตรงนี้ของผมเป็น BUSD อยู่แล้วนะครับ BUSD THB ถ้าเกิดว่ามันไม่เป็นตรงนั้นนะครับให้คุณมาคลิกที่ตำแหน่งลูกศรตรงนี้เนาะซึ่งของผมเนี่ยมันมีตั้งเอาไว้อยู่ 2 เหรียญก็คือ USDT THB กับ BUSD THB ในที่นี้ให้เราเลือก BUSD THB เลยนะครับพอผมเลือกตรงนี้ปุ๊บครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือผมก็จัดการซื้อเลยนะครับโดยต้องบอกก่อนนะครับความตั้งใจของผมนะครับในตอนนี้ครับผมอยากได้ BUSD จำนวน 1,000 เหรียญเนาะผมก็กรอกเข้าไป แล้วก็ตรงนี้นะครับจะเห็นว่าผมกรอกตรงนี้เป็น 1,000 เหรียญ จากนั้นนะครับจะมีตรงราคาเนาะ ถ้าจำนวน 1,000 เหรียญเนี่ยแน่นอนครับปกติเนี่ยราคาที่เราจะซื้อได้ถูกที่สุดเนาะ เวลาซื้อนะครับถ้าถูกที่สุดให้คุณดูตัวล่างจะเห็นที่ 33.73 ขายเนี่ยที่แพงที่สุดก็คือ 33.7 เนาะ แต่เรากำลังจะซื้อเนาะ เราก็ต้องดูที่ราคา 33.73 แต่ปัญหาคือ 33.73 เนี่ยจำนวนมันเขียนไว้ชัดเจนนะครับได้แค่ 457 ผมเลยยอมซื้อแพงขึ้นมาหน่อยที่ 33.74 เพราะว่ามันมีรองรับอยู่ประมาณ 7,897 นะ เพราะฉะนั้นผมติ๊กราคาข้างบนได้เลยนะครับ ผมทำการติ๊กราคาด้านบนเลยนะครับ ก็จะเห็นว่ามันขึ้นมาเป็น 33.74 นะครับ มันก็จะคำนวณให้คุณเห็นเลยครับว่าถ้าคุณซื้อ 1,000 เหรียญจะต้องใช้เงิน 33,800 กว่าบาท ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมมีอยู่ 34,600 กว่าบาท คราวนี้ผมก็กดคลิกซื้อเลย พอกดคลิกซื้อมันก็ขึ้นอย่างนี้ครับ order success ก็คือสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้คุณสังเกตนะตัวเลขเงินเมื่อกี้ 34,000 ใช่ไหมจะเหลืออยู่แค่ประมาณ 800 กว่าบาท บางคนบอกแล้วจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าเงินมันเข้ามาจริง ก็ให้คุณมาที่แถบกระเป๋าอีกครั้งหนึ่งพอมาที่แถบกระเป๋านะครับให้คุณมาคลิกตรง cryptocurrency เนาะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยยอดเงินคุณยังเห็นประมาณเดิม แต่จำนวนเงินบาทคุณเหลือแค่ 800 เท่านั้นพอผมคลิก cryptocurrency ครับแล้วก็ปิดตรงนี้นิดนึงครับแสดงเฉพาะที่มียอดเงินเนาะปุ๊บจะเห็นว่านี่ไงครับ BUSD จำนวน 1,000 เหรียญมาแล้วนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพอได้อย่างนี้เสร็จเรียบร้อยครับสิ่งที่คุณจะต้องทำครับคือเท่ากับว่าตอนนี้คุณมีเหรียญ BUSD จำนวน 1,000 เหรียญเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้ครับจะเป็นการโอนเหรียญนะครับจาก Satang Pro เนาะตอนนี้หน้าจอสีฟ้าที่คุณเห็นอยู่คือ Satang Pro ผมจะโอนไปที่ Binance ผมจะต้องเปิดแอปพลิเคชันของ Binance คู่กับส่วนของ Satang Pro นี่คือ Binance ครับซึ่งมันสั่งให้ผมสแกนหน้านะครับพอเปิด Binance ขึ้นมาครับสิ่งที่ผมต้องการก็อย่างที่บอกครับพอเปิด Binance ขึ้นมาครับสิ่งที่ผมต้องการตอนนี้ครับคุณจะเห็นว่าผมมี BUSD อยู่ประมาณ 0.041 โดยประมาณเนาะความตั้งใจของผมคือผมจะโอน 1,000 เหรียญของ BUSD เมื่อสักครู่เข้ามานะครับ 1,000 เหรียญโอนเข้ามาที่ Binance ก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยทำการซื้อเค้กแต่จุดที่ผมอยากให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนสังเกตครับมาสังเกตกันนิดนึงว่าค่าธรรมเนียมที่เกิดขึ้นเนี่ยในการโอน BUSD จาก Satang Pro มาที่ Binance มันฟรีนะครับโดยสิ่งที่คุณจะต้องทำก่อนนะครับผมจะมาติ๊กที่เหรียญ BUSD ตรงนี้ก่อนเนาะถ้าเกิดว่าในแท็บของคุณมันไม่มี BUSD นะครับก็ให้คุณนะครับติ๊กตรงนี้นะครับติ๊กตรงนี้ออกติ๊กไอ้เครื่องหมายถูกที่เขียนคำว่า hide 0 balance ออกเนาะพอคุณติ๊กออกให้คุณมาที่ตำแหน่งของที่มันเป็นแว่นขยายครับคลิกเข้าไปนะครับพอแตะเข้าไปให้คุณพิมพ์คำว่า BUSD มันจะขึ้นจำนวนเหรียญของ BUSD ขึ้นมา ซึ่งถ้าเกิดคุณไม่มีเหรียญนี้มันก็จะโชว์ขึ้นมานะว่าเป็น0นะครับแต่ในที่นี้ผมมีอยู่ประมาณ.04 เพราะฉะนั้นผมคลิกเข้าไปเลยนะครับที่ BUSD สิ่งที่ผมจะต้องทำครับคือผมต้องการเอา BUSD เข้ามาเนาะซึ่งในที่นี้มันก็คือ deposit deposit คือการฝาก withdraw คือการถอน ตอนนี้เนี่ยผมต้องการฝากเข้า Binance เพราะฉะนั้นผมจะคลิกไปที่ deposit นะครับ พอคลิก deposit แล้วนะครับ สิ่งที่จะต้องทำตรงนี้สำคัญมากนะครับ คุณจะเห็นชัดเจนนะว่าถ้าเราเลื่อนขึ้นเลื่อนลงมันก็จะบอกว่าให้คุณเนี่ยensure นิดนึงก็คือมั่นใจนะครับว่าคุณเนี่ยจะเลือกเครือข่ายไหนในการโอน ถ้าวันนี้คุณไม่ต้องการที่จะให้โดนค่าธรรมเนียม วิธีที่คุณจะต้องทำครับ คือไปเลือกที่คำนี้ครับ BNB Smart Chain หรือ BEP 20 ถ้าคุณเลือก ERC 20 นะครับ คุณจะโดนค่าธรรมเนียมเนาะบางคนบอกจริงเหรอ สมมุติผมลองเลือก ERC 20 ให้คุณดูนะ พอผมเลือกปุ๊บเนี่ย คุณจะเห็นว่าตรงนี้มันจะมี deposit address นะผมจะต้องกด copy ก็ copy address ไปนะครับผมก็สลับมาที่ BUSD ของ Satang Pro ตรงนี้นะครับ โดย copy ERC 20 ก็คือ chain ของ Ethereum นะครับ จากตรงนั้นเนี่ยพอคลิกเข้าไปตรง BUSD ปุ๊บมันจะให้เลือกระหว่างฝากกับถอน ตรง Satang Pro คุณต้องถอนเนาะเพื่อถอนและให้มันเข้าที่ Binance ผมก็กดคลิกถอนเลยนะครับผมก็ copy link มาวางเลยนะครับไปยังที่อยู่ตรงนี้คือ address เนาะผม copy วางเลยนะครับแล้วก็จำนวนผมกด max เลยนะครับเพราะว่าผมมีอยู่ 1,000 เหรียญมันจะโชว์ค่าธรรมเนียมขึ้นมา 15 BUSD ถ้าคุณคูณ 30 ก็ประมาณ 4-500 อ่ะพูดง่ายๆคุณจะเสียค่าธรรมเนียมประมาณ 4-500 ซึ่งอย่างที่บอกว่าผมไม่ต้องการสิ่งนี้ซึ่ง select network เนี่ยจะเห็นว่ามันมีอยู่แค่ 2 อันนะครับใน Satang Pro ก็คือมี ERC 20 กับ BEP 20 เดี๋ยวผมจะต้องไป copy address มาใหม่นะครับโดยใช้ของ BEP 20ผมกด deposit ของ Binance อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วผมก็เลือก BNB Smart Chain นะครับหรือ BEP 20 แล้วก็ทำการ copy address นะครับ copy address ที่เขียนคำว่า BUSD deposit address ตรงนี้เนาะ network ให้อ่านให้ชัดเจนนะว่าเป็นของ BEP 20 กลับมาที่ Satang Pro ผมกดถอนนะครับผมเลือก network ก่อนไปเลือกที่ BEP 20 นะครับพอเลือก BEP 20 ปุ๊บผมใส่ address เข้าไปนะครับให้คุณตรวจสอบ address นิดนึงนะครับดู 4 ตัวสุดท้ายกับ 4 ตัวหน้าสักนิดหนึ่งผม recheck แล้วนะครับว่าตรงเป๊ะนะครับเพราะฉะนั้นเลือกจำนวน max คุณสังเกตเห็นอะไรไหมครับจะเห็นว่าค่าธรรมเนียมที่เกิดขึ้นปัจจุบันครับเป็น0ครับเห็นปะ ไม่โดนค่าธรรมเนียม อันนี้ผมมีการตั้งใส่ 2FA เข้าไปนะ เพราะฉะนั้นผมจะต้องใส่รหัส 2FA ด้วยนะครับ จากนั้นกดถอนครับ มันจะให้ผม confirm ครับว่าปลายทางอะไรอย่างนี้ถูกต้องไหมผมกด withdraw เลย withdraw ปุ๊บ ตรงนี้มันจะให้ผมไป confirm ที่หน้าอีเมลของผมนิดนึงนะครับ ก็จะเห็นว่าตรงหน้าของ Satang Pro ตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับ แต่ผมจะต้องไป confirm ที่อีเมล โอเค ตรงนี้ผมทำการ confirm withdraw นะครับในอีเมลของผมนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนของอีเมลตอนนี้เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้ว คราวนี้ผมก็แค่มารอ confirm ครับว่า BUSD เนี่ยมันไปแล้วหรือยังครับ ก็มากดดูนะครับเหรียญนะครับ เหรียญที่เราถอนนะครับ ตรงนี้มันขึ้นมาแล้วนะครับว่ายืนยันก็รอให้มันสมบูรณ์เนาะ ผมก็ swap ระหว่างหน้านี้กับ Binance ดูนะครับ refresh ครับ มาเรียบร้อยแล้วนะครับ จะเห็นว่าเร็วมากนะครับ เร็วมากๆนะ เผลอแป๊บเดียวตะกี้มันมีอยู่.04 เผลอแป๊บเดียวไป 1,000 แล้วนะ เพราะฉะนั้น Satang Pro หมดหน้าที่เรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถโอนเหรียญของเราเข้ามาได้แบบฟรีๆเลยนะครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับผม โดยที่ไม่โดนค่าธรรมเนียมนั่นเองนะครับ ส่วนหน้าของ Satang Pro ตรงนี้ผมปิดได้เลยนะครับ ถ้าเงินเข้า Binance แล้วนะครับ หลังจากนี้ครับ อย่างที่บอกครับ สิ่งที่ผมต้องการจะทำคือเราจะซื้อนะครับ เราจะซื้อเหรียญเค้กนะครับ โดยเอา BUSD นะครับไปซื้อเหรียญเค้กนั่นเองนะครับ สิ่งที่ผมจะทำคือคลิกมาที่ตรงเทรดตรงนี้เลยนะครับ มาที่คำว่าเทรดนะครับ แล้วก็ BUSD นะครับเค้ก BUSD ผมเลือกเหรียญเค้ก BUSD นะครับ โดยตรงนี้นะครับ ปกติเวลาผมซื้อเนี่ย ผมก็จะชอบกดเป็นลักษณะแบบเต็มๆเข้าไปเลยนะครับ ซึ่งเมื่อกี้เนี่ยเราบอกว่าเราต้องการซื้อนะครับ BUSD ที่ 1,000 เหรียญ มันก็จะบอกว่าผมจะสามารถซื้อได้ที่ 139 เหรียญนะ แต่ว่าราคาปัจจุบันเนี่ยอย่างที่เห็นนะครับ คุณต้องซื้อที่ตัวด้านบนเนาะสีแดงนะครับ เหมือนเดิมครับ คราวนี้ผมเลือก BUSD ตรงนี้ 1,000 เหรียญครับ แต่ราคาผมต้องใช้ 7.2 เนาะ เพราะฉะนั้นผมกด buy เลยนะครับ รอบนี้ ปึ้ง ผมก็จะได้เหรียญ confirm ครับ ได้เหรียญมาเรียบร้อยแล้วนะครับ บางคนบอกรู้ได้ไงอ่ะ ก็นี่ครับ คุณดูตรงนี้สิ จะเห็นว่าจากตะกี้มีอยู่ 1,000 เนาะ ก็จะเหลือแค่ 151 ซึ่งคุณจะรู้ได้ยังไงว่ามันมาจริง ก็มาที่ wallet ตรงนี้นะครับ แล้วก็เข้ามาที่ฝั่ง spot เนาะ นี่ไงครับ เหรียญเค้กที่เราซื้อนะครับ เมื่อกี้เรากดซื้อประมาณ 1,000 นั่นเองก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ มันหักค่าธรรมเนียมนิดๆหน่อยๆ อันนี้ก็เป็นกระบวนการที่แล้วเสร็จนะครับสำหรับการซื้อเหรียญเค้กในปัจจุบันนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณอยากรู้ว่าราคาต้นทุนอยู่ที่เท่าไหร่ก็ไปดูที่ตรงเทรดตรงนี้นะครับ แล้วก็มาคลิกที่รูปตรงนี้นะครับ ที่มันเป็นเหมือนหนังสือกระดาษเนาะ แล้วก็มาที่ Trade History ครับ มันจะบอกประวัตินะครับ คุณก็จะได้เห็นนะครับว่านี่ครับต้นทุนของเหรียญเค้กที่ผมซื้อเมื่อสักครู่คืออยู่ประมาณ 7.2 นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณทำการ keep record หรือใด ๆ ก็ว่ากันไป ก็เป็นอันเสร็จสิ้นกระบวนการในการซื้อเหรียญเค้กเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยที่เราไม่โดนค่าธรรมเนียมในการโอนแม้แต่บาทเดียวเลย มาสรุปคลิปนี้กันสักนิดนึงครับ จากเมื่อสักครู่ครับ เพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนจะได้เห็นครับว่าผมสามารถซื้อเหรียญ cryptocurrency ครับ โดยโอนจาก Exchange ไทยไปที่ Binance ที่แบบไม่เสียค่าธรรมเนียมนะครับ แล้วก็ได้ต้นทุนในแบบฉบับที่เราวิเคราะห์แล้วเราโอเค ใครที่ยังไม่รู้วิธีนี้ครับ ก็ลองเอาไปปรับใช้กันดู แล้วสำหรับใครก็ตามนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณดูคลิปนี้แล้วชื่นชอบคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมด้วยเช่นเดียวกัน และสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้ามียอดไลค์เกิน 5,000 ไลค์นะ ผมตั้งใจจะมอบโบนัสพิเศษให้กับเพื่อนๆพี่ๆในช่อง Ball Happiness Investor ช่องนี้อย่างแน่นอนนะครับ ก็ต้องมาดูกันนะว่าจะไปถึงกันหรือเปล่า ยังไงฝากกระทืบไลค์ให้ด้วยกันละกัน และอย่าลืมครับ ลองเอาสิ่งที่ผมแชร์และแบ่งปันนี้ครับ ลองเอาไปทำดูครับเพื่อตัวคุณเองครับเพื่อครอบครัวคุณและเพื่อคนที่คุณรักนะครับสุดท้ายและท้ายที่สุดเลยครับเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของคุณครับและจงทำในสิ่งที่คุณคิดว่ามันใช่ครับที่เหลือไม่ต้องคิดแล้วละครับลุยแม่งให้เต็มที่เลยผมโค้ชบอลวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่เข้ามาติดตามชมช่อง Ball Happiness Investor และชมคลิปนี้กันจนจบนะครับยังไงอย่าลืมนะครับกระทืบไลค์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยและอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผม